ก็สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับลีนะคะ ชื่อจริงคือบาลาลีเนาะ ก็ลีก็ แนะนำตัวเองนิดนึง ก็ทำทางด้านเรียนทางด้านสื่อสารนิเทศศาสตร์นะคะ มาทั้งปริญญาตรีปริญญาโทนะคะ แล้วก็ สายงานที่ทำก็เป็นสายงานเกี่ยวกับการสื่อสารการตลาดนะคะ ก็ทำงานบริษัทที่ปรึกษา หรือเราเรียกว่า พี อาร์ Agency เนี่ย มามากกว่า ฟิลปีนี้ก็คือ สามสิบเจ็ด ปีละ นะคะ แต่ว่า เอ่อ สามสิบเจ็ด ปีเนี่ยนับตัวลักษณะงานเนี่ย ทำมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เรียนจบนะคะ จนกระทั่งมาทำงานก็ จนถึงปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้ทำงานในในลักษณะของบริษัทเอเจนซี่ละ แต่ออกมาทำงานอิสระนะคะ ก็ ร่วมกับ partner นะคะในการ ส่งงานหรือส่งลูกค้าเข้ามา ซึ่ง งานที่ปรึกษาของรีจะเป็นที่ปรึกษาธุรกิจที่เกี่ยวกับทางด้านสื่อสารการตลาดการสร้างภาพลักษณ์องค์กรให้กับองค์กรแล้วก็บริษัท เอกชนต่างๆนะคะที่หรือ เอส เอ็ม อี ที่เขาอยากจะเรียนรู้เรื่องของการ สร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรของเขานะคะ แล้วก็มาในเรื่องของ เอ ไอ แล้วก็การตลาดออนไลน์ แล้วก็ลีก็เข้าสู่ธุรกิจนูสกินเมื่อปี สิบสอง เนาะ เออ ประมาณนั้นนะคะ ก็สิบกว่าปีละ ทีนี้ ตอนนี้ก็ทำสองด้านนะคะ ทำควบคู่กันไปทั้งนูสกินแล้วก็งานที่ปรึกษา ซึ่งเราก็ได้พัฒนาความรู้ต่อยอดธุรกิจ ในส่วนที่เอามาช่วยเหลือผู้คนได้นะคะ โอเค วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของ Meta นะคะ Meta เนี่ย หลายคนรู้จักกันเนาะว่ามันก็คือชื่อเดิม เอ้ย ชื่อใหม่ ของ Facebook นะคะ ถ้า เอ่อ หลายคนยังไม่เคยใช้งานนะคะ จริงๆแล้วถ้ามีมือถืออีกเครื่องอีกเครื่องดูรีอยู่อีกเครื่องนึงเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปด้วยกัน มันจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นกว่ามาดูหน้าจอเฉยๆนะคะ วันนี้ก็ พยายามมาใช้เวลาให้มันสั้นแล้วก็ทำทุกคนทำได้นะคะ ก็มารู้จัก Meta ก่อน Meta เนี่ยเขาพัฒนานะคะ ก็คือ Facebook เนี่ยทำเรื่อง เอ ไอ มานานแล้วล่ะ ก่อนก่อนหน้าเราจะเห็นว่าเขามีอวตารออกมาเนอะ จริงๆเขาซุ่มพัฒนามาตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วแหละ แต่มันยังเหมือนอาจจะยังไม่ work เนอะแล้วก็มา เริ่มด้วยระบบแชทบอทอัจฉริยะนะคะ คำว่าแชทบอท เอ ไอ ก็เหมือนกันกับ ChatGPT เหมือนกันกับ Claude เอ ไอ เหมือนกันกับ เอ่อ Gemini อะไร Copilot อะไรอย่างเงี้ยของ Microsoft นะคะคำว่าแชทบอทคือเป็นผู้ช่วยเราตอบคำถามหาข้อมูลสรุปงานวิเคราะห์โต้ตอบกับผู้ใช้นะคะ ล่าสุด มันไปไกลกว่านั้นนะแชทบอทเนี่ยมันให้แบบมันดูหมอได้ด้วย โอ้เขาฮิตกันมากเลยกับการกับการหา birth chart แล้วก็ให้ให้ ChatGPT หรือ เอ ไอ พวกเนี้ยวิเคราะห์ดวง โอ้โห ไปกันใหญ่โตแล้ว เออ แล้วแบบละเอียดทุกคนก็แบบ โอ๊ยแม่นมาก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค กลับมา <laughs> แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันถูกพัฒนาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวนะคะ ที่แบบจะต้องเอามาใช้เทคโนโลยีครบนะคะซึ่งไอตัว Meta เนี่ยมันสามารถช่วยเราสร้างเป็นตัวภาพนิ่ง เป็นภาพเคลื่อนไหวได้ แต่การจะทำออกมาเป็นวิดีโอเนี่ยมันยังไปไม่ถึงขั้นนั้นเราต้องเอาออกไปไปตัดต่อที่แอปอื่นนะคะแล้วก็แต่ว่าการเคลื่อนไหวของเขาการสร้างภาพเนี่ยเขาไปจับมือกับ Luma Luma เนี่ยมันเป็น Open Source ทางด้านการสร้าง ภาพพวกเนี้ยค่ะ โอเค ทีนี้มาดูกันถ้าคุณมีมือถืออีกเครื่องหนึ่งไม่ได้ใช้งานเปิดไว้ แล้วก็มันใช้งาน Meta เอ ไอ ใช้งานได้ที่ไหนนะคะ หลายคนอาจจะชอบเพราะว่ามันใช้งานง่ายมาก แล้วมันก็แบบเราอาจจะคุ้นเคยกับการเป็น Facebook ของเขาอยู่นาน ใช้งานได้ สอง ระบบ ระบบแรกเป็นที่แอป Facebook Messenger นะคะ Facebook Messenger ที่เราเคยทักผู้คนใน Facebook อะที่เวลาเราอยากจะชวนคนมาทำธุรกิจหรือสินค้าจะขายของเขาเนี่ย เราจะไปหยอดใน Facebook Messenger แหละ อันนั้นแหละนะคะ เปิดดูมันจะมีโลโก้เป็นกลมๆสีฟ้าๆอยู่นะคะ ซึ่ง ใน Facebook Messenger เนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราก็ สั่งค้นหาข้อมูล สั่งสร้างรูปภาพ สั่งแปลภาษา สั่งคำนวณ สั่งวิเคราะห์ สั่งหางานวิจัย สั่งหาในสิ่งที่เราอยากรู้แล้วเราขี้เกียจเข้า Google เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันจะมันจะทำงานได้ดีกว่า Google ตรงที่ว่ามันจะสรุปมาให้ เรา เราอยากได้ภาษาอะไร เราอยากได้แบบเราหาภาษาอังกฤษมาเราอยากแปลภาษาเป็นภาษาไทยอะไรแบบเนี้ยได้หลายภาษานะคะ ประมาณนั้นมันก็จะเป็นผู้ช่วยเราได้หลายเรื่องสั่งทำทริป หาข้อมูลต่างๆ ก็แล้วแต่จะสั่งงาน มาหมวดที่สองนะคะ หมวดที่สองเราเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของ Meta เอ ไอ เนี่ย อ่าเหมือนกันก็ตามลิงก์ที่ลีให้ไว้นะคะ ก็พิมพ์ง่ายๆ จริงๆ ไม่ต้องใส่ไอตัว ชื่อเว็บไซต์ก็ได้ เอช ที ที พี เอส ขี้เกียจจำก็พิมพ์ Meta เอ ไอ เดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมานะคะ มันก็จะมาแล้วให้เราล็อกอิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในจะมีสไลด์พาไปดู เราก็ทำเหมือนกันถามเรื่องต่างๆนะคะ ให้เขาสรุปให้เขาวิเคราะห์เราอยากหางานเรื่องอะไร บางที Google อ่ะมันก็ทำได้ระดับหนึ่งแต่ เอ ไอ อ่ะมันจะทำได้มากกว่านะคะ ก็มาในโหมดของงานสร้างภาพ และจากภาพนิ่งที่เราสร้างเราสามารถคลิกให้เป็นแอนิเมชันเคลื่อนไหวได้ แต่เนื่องจากว่าบอกบอกไว้ล่วงหน้าว่าเราเราต้องเข้าใจว่างานที่เราทำอ่ะมันเป็นแพ็กเกจฟรี เออ มันก็จะมีอาจจะให้แค่ ห้า วิอย่างเงี้ย แปด วิอะไรเงี้ยมันไม่สามารถทำเป็น หนึ่ง นาทีได้ ซึ่งเราต้องอาจจะต้อง gen ภาพหลาย ๆ หลาย ๆ ภาพแล้วเอามาต่อกันอยู่ที่ความครีเอทีฟของเรานะคะ แล้วสุดท้ายมันมีฟีเจอร์เข้ามาใหม่ที่เข้ามาช่วยเรื่องของงานแต่งภาพ เอ่อ edit ภาพ เติมภาพอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ย มันก็ต้องเข้าไปเล่น ซึ่งมันคือฟีเจอร์ demo ดีมาก ๆ เหมือนกันลีก็เข้าไปเล่นมานิดหน่อยนะคะ อ่ะ อันนี้ดูหน้าตานะของการ เอ่อเป็น Meta ใน Facebook ในแอป Messenger นะคะถามอะไรเตต้าตอบได้อะไรประมาณนี้เอออยากรู้อะไรก็ถามมันก็จะเป็นโลโก้แบบเนี้ยข้างล่างถ้าเราเห็นในรูปอะจะเห็นว่าข้อความข้อความที่ว่าคือให้เราพิมพ์พร้อม พิมพ์ถามนะคะพิมพ์ถามพิมพ์สร้างรูปสั่งสร้างรูปให้หน่อยอะไรเงี้ยอยากได้รูปแบบนี้นะคะแล้วก็มีทั้งแบบส่วนใหญ่ในเนี้ยในข้อความที่สร้างรูปที่ Meta เอ ไอ ที่แอปเนี่ยจะยังจะยังแนบรูปไม่ได้มันต้องไปแนบที่เว็บไซต์นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันโอเค เนี่ยหน้าตาที่ลีสั่งเมื่อต้นปีนะคะเขา อ่าเขามา launch เมื่อปลายปีมั้งอะไรประมาณเนี้ยเออเมื่อปลายปีสองสี่ลีก็ เล่นซะหน่อยนะคะสั่งสร้างภาพสั่งทำวิดีโอภาพเคลื่อนไหวอะไรประมาณเนี้ยนะคะมันก็ ทำให้ ทำให้หน้าตามันก็ประมาณเนี้ย นะคะแต่เขาไม่สามารถ ที่ Facebook ที่ตัวแอปอะแอป Messenger ที่ถ้าใครมีตอนนี้จะเปิดไปเล่นก็ได้นะคะเราไม่สามารถที่จะป้อนรูป ได้ในแอปเขาก็จะต้อง create ให้เราเขาจะทำตามคำสั่งเฉยๆแต่ถ้าเราอยากใส่รูป reference เป็นตัวเราแล้วให้เขาสร้างเนี่ยต้องไปใช้ไปใช้ในเว็บไซต์ meta เอ ไอ นะคะ dot com อะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือลักษณะของเข้าผ่าน ตัว ตัวแอปเนาะอันนี้เรามาดูเรื่องของการผ่านเบราว์เซอร์เบราว์เซอร์ Chrome เนี่ยแหละค่ะ Google Chrome เนี่ยแหละง่ายๆนะคะ คือจริงๆแล้วเมื่อกี้ลืมไม่ไม่แน่ใจว่ามันรีพูดในสไลด์นี้ป่ะการใช้งานของ Meta มันก็ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องมาที่ Chrome หรือแอป Messenger จริงๆอะ่ะเวลาที่เราอยู่หน้าจอมือถืออะ มันเดี๋ยวมันก็จะโผล่ขึ้นมาเวลาที่เราเล่น Facebook อยู่มันจะมันก็จะ pop up ขึ้นมาเลย Meta เอ ไอ ถามอะไร Meta เอ ไอ ไหมหรือ ไอ จี อะไรพวกนี้มันจะป๊อปในในในตระกูลของ Meta ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น WhatsApp ไอ จี ไอ จี Reel คือทุกตระกูลน่ะเดี๋ยวมันจะ pop up ขึ้นมาให้ให้เราแบบได้ลองใช้นะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าเราขี้เกียจรอ pop up เราก็ล็อกอินเข้ามานะคะวิธีการล็อกอินเข้ามาที่เบราว์เซอร์ Chrome ก็มาที่นี่เลย Meta เอ ไอ ง่ายๆ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นรูปมาให้เราล็อกอินนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดมันก็มีอยู่สองอันเนี่ยถ้าเราชอบ Instagram เราก็ล็อกอินด้วย ไอ จี ของเราหรือถ้าเราเล่น Facebook ประจำเราก็ล็อกอินด้วย Facebook ของเรา ง่ายๆเนี่ยล็อกอินแล้วหน้าตาของการเข้าผ่านเว็บไซต์จะมาที่แบบนี้นะคะ ซ้ายมือจะเป็นแถบเมนู แล้วก็ทุกการสนทนาทุกการใช้งานไม่หายนะคะมันจะถูกเก็บไว้บันทึกไว้ เออไม่แน่ใจว่าเราต้องกดบันทึกหรือเปล่าแต่ปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในประวัติบันทึกคือเหมือนเราต้องกดบันทึกแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้บันทึกมันจะอยู่ในประวัติ ของลีก็จะดูงานที่เราเคยสั่งไว้เราก็กดไล่ดูที่เมนูฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะแล้วก็ไอ้ฟีเจอร์ เอ ไอ Demo จะอยู่ฝั่งซ้ายล่างถ้าเราเห็นเนี่ย จะประมาณนั้นทีนี้หน้าจอที่เขาขึ้นมาถาม Meta เอ ไอ ทุกๆเรื่องเนี่ยอันนี้คือเมนูตัวอย่าง ที่เขาทำไว้ซึ่งมันก็ ให้เราได้เห็นเหมือน inspire และเราได้ไอเดียได้ได้ไอเดียต่างๆในการที่คิดเราจะทำรูปอะไร เออบางทีเราทำอย่าง Nu Skin อย่างเงี้ยเราก็มีรูปสินค้าจากบริษัทแต่ถ้าสมมุติว่าเราป้อนเข้าไปสั่งรูปเรากับสินค้าบริษัทมันจะเป็น tailor-made ตัวเราละนึกออกไหมเราก็สามารถมีรูปของเรากับสินค้าที่เราใช้คือบางคนอาจจะบอกว่าทำไมจะต้องไปใช้ เอ ไอ มันวุ่นวายก็ฉันก็ถ่ายรูปสินค้ากับ เอ ไอ เอ้ยถ่ายรูปสินค้ากับตัวฉันมันก็ง่ายกว่า <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยนะเรียนรู้ไปอะไรประมาณนั้นนะคะหลายอย่างมันก็มันก็เปลี่ยนแนวเปลี่ยนบรรยากาศจากที่ต้องถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอกับกล้องกับมือถือเงี้ยก็ลองทำกับ เอ ไอ ดูเอาได้เรียนถือเป็นการเรียนรู้นั่นเองนะคะโอเคเนี่ยค่ะมันจะมีตัวอย่างหลายรูปแบบเลยสังเกตมันก็ไม่ได้ยากนะ prompt ข้างล่างที่เป็นข้อความภาษาไทยคือการเขียน prompt ของเขาถ้าเรากดเข้าไปดูเราก็จะเห็นว่าเขาสั่งงานด้วย prompt อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยดูสไตล์ไว้เลยว่าเราอยากได้รูปแบบไหนเราอาจเข้ามาดูตัวอย่างก่อนแล้วเราก็จำแล้วเราก็อาจจะอาจจะก๊อป prompt เขาก็ได้แล้วมาสั่งให้มันใกล้เคียงกันอันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดไม่ต้องคิด prompt เองนะคะก็เราเข้ารูปอะเยอะมากเลยรูปตัวอย่างหลายประเภทที่เราชอบด้วยแฟชั่นความงามอะไรสกินแคร์ก็มีนะเข้าไปดูเอานะคะอ่ะทีนี้คือฟีเจอร์ เอ ไอ Demo ตัวนี้มันจะเป็นเป็นเหมือนพัฒนาการขึ้นมา อีกระดับของ เอ ไอ ที่มากกว่าการเป็นแชทบอทเฉยๆนะคะเขาก็จะมีอยู่สามเมนู Seamless Translation เนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่า ปรับภาษา เลือกภาษา เอ ไอ ว่ามันอันนี้ยังไม่ได้เล่น หมวดภาษายังไม่ได้กดเข้าไปเล่นนะคะลองเข้าไปเล่นดูว่ามันมีกี่ภาษานะอ่าหมวดที่สองจะเป็นเรื่องของการตกแต่ง เป็น animate ที่เราสั่งเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากระบายสีอยากแต่งเติมเราก็สามารถที่มีปากกาอยู่ในมือมีสีเข้าไปแต่งแต้มได้ตามสไตล์ที่เราชอบนะคะส่วน ไอ้ audio box เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการสร้างเสียง story นะคะซึ่ง มันก็มีหลายๆเสียงเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายนะคะเลือกภาษาได้ด้วยเป็น เราอยากได้เป็นเป็นคนพูดเป็นเสียงสัตว์ชิปมังเสียงอะไรแปลกๆอะไรแบบนี้มันก็ต้องมาเล่นที่หมวดขวานะคะก็จริงๆมันต้องใช้เวลาในการเข้ามาลองเล่นดูว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะทีนี้ก็จะเป็นหมวดหนึ่งที่ลีได้เล่นนะคะก็จะเป็นเรื่องของการใช้ฟีเจอร์ Demo เอ ไอ Demo เมื่อกี้เนี้ย เปลี่ยน Object ในวิดีโอในรูปผู้ชายคนนี้เขาถือลูกบอลอยู่ที่ที่วงกลมสีฟ้าๆเนี่ยนะคะเราก็เปลี่ยนลีก็จะเปลี่ยนไอ้ลูกบอลสีฟ้าของเขาเนี่ยให้มันเป็นรูปอื่น นะคะ เดี๋ยวลองมาดู อ่ะ อันนี้คืออันที่รีเปลี่ยนแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ไอ้ลูกบอลสีฟ้าเมื่อกี้มันก็เปลี่ยนเป็นอีโมจิ มันจะเป็นหัวกะโหลกก็ได้ เป็นตัวการ์ตูน เป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอีโมจิอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือยังอยู่ที่เบราว์เซอร์ Meta เอ ไอ อันนี้ก็คือข้างล่างที่เราเห็นเป็นช่องข้อความอ่ะ มันก็จะเป็นคำสั่ง prompt นะคะ อันนี้ก็คือ รีสั่ง prompt ยาวเหยียดเลยอ่ะ อืม โดยที่ก็คือละเอียดจะสั่งภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้เอาที่เราชอบเราอยากได้รูปอะไรนะคะ ลีก็สั่งรูปหมาโกลเด้นใส่ชุดพ่อครัวนะคะ อยู่ยืนอยู่ในครัวทำสปาเกตตี้อยู่หน้าเตากำลังทำอาหารนะคะทำสปาเอ่อทำสปาเกตตี้ซีฟู้ดจานใหญ่อะไรเงี้ย แล้วในครัวเนี่ยมันก็จะเป็นด้วยบรรยากาศของตกแต่งของเครื่องครัวอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ ในไอจานพาสต้าเนี่ยมันจะต้องแบบมีกุ้งมีหอยเชลล์มีอะไรไม่รู้เยอะแยะเลย แล้วก็ ให้เอ่อเหมือนบอกบรรยากาศของไอจานที่เราอยากให้ไอหมาโกลเด้นที่เป็นพ่อครัวของเราเนี้ยทำแล้วก็บรรยายไปอะค่ะบรรยายไปแล้วก็พ่อครัวเนี้ยก็ต้องมีความรู้สึกว่าเขาทำอาหารด้วยความรู้สึกที่เขารักในการทำอาหารน่ะเออประมาณเนี้ยคือบรรยายไปทีนี้มาดูบรรยากาศเขาก็จะเจนรูปมาให้เราสี่รูป พ่อครัวดูแก่มาก ลืมบอกว่าขอเป็นหมาหนุ่ม <laughs> ลืมบอกว่าขอเป็นหมาหนุ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ลองดูนะคะถ้ามีใครเคยใช้งาน Meta เอ ไอ แล้วก็ลองเม้นมาบอกบ้างก็ได้นะคะลองแชทมาบอกนิดนึงแล้วกันว่าเออได้ไหมนะคะว่าเออเคยเล่นแล้วสนุกดีอะไรเงี้ยหรือเจนเป็นรูปอะไรนะคะประมาณนี้โอเค อันนี้สี่รูปเนี้ยเราจะเซฟไว้ได้ทั้งหมดนะคะเขาให้เราสี่รูปหรือเราจะเลือกเซฟรูปที่เราชอบเพื่อเอามาสร้างงานต่อก็ได้ Imagine ว่าถ้าเกิดเราเจนที่มันเป็นรูปตัวเรากับสินค้าเนี่ยเราก็จะมีถึงสี่ภาพในการที่เอามาทำวิดีโอร้อยเรียงได้ง่ายมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ เออ มันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองดู นะนะคะรีเลือกมาหนึ่งรูป อันนี้คือภาพนิ่งที่เราเลือกมาที่เราอ่ะโอเคฉันชอบภาพนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราลองดูว่ารีเอามารีใส่ภาพเคลื่อนไหวไปหรือเปล่าเนาะ เราสังเกตมุมบนนะคะมุมด้านบนของภาพมันจะมีสองหมวดให้เราแก้ไขรูปแก้ไขคือให้เราถ้าเราไม่ชอบรูปนี้เรารู้สึกว่าเราอยากได้มากกว่านี้เรากลับกดแก้ไขแล้วเราไปแก้ไขที่พร้อมนะคะจะจะแก้งาน เอ ไอ เนี่ยต้องไปพิมพ์คำสั่งพร้อมไม่ได้แก้ที่ภาพนะคะไม่สามารถแก้เอารูปไปแก้ <laughs> เราต้องกดที่แก้ไขแล้วก็กลับไปสร้างเขียน prompt ใหม่อะว่าเราต้องการแก้รูปนี้เปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้เปลี่ยนด้วยคำสั่งคำพูดคำไม่ใช่คำพูดข้อความที่เราสั่งเพราะเอิญอันนี้มันเป็น Meta เนี่ยมันจะเป็นสั่งจากข้อความ text to image นั่นเองนะคะถ้าเป็นภาษา เอ ไอ เขาจะเรียกว่า text to image โอเคทีนี้ถ้าเราอยากให้รูปหมาตัวนี้มันเคลื่อนไหว ดูรูปข้างบนนะคะถ้าเราเห็นตัวจักรร้อยหนึ่งตัวภาษาไทยหน้าจอลีในจอทุกคนก็อาจจะเห็นเล็กนิดนึงมันจะอยู่บนหัวหมวกเชฟอะค่ะมันจะมีขึ้นคำว่าสร้างภาพเคลื่อนไหวนะคะสร้างภาพเคลื่อนไหวเราก็ไปกดตรงนั้นพอเรากดตรงนั้นปุ๊บ เราไงต่อ <laughs> อ่ะ อันนี้คือหน้าตามันดูเออเออ นิดนึงเนอะ อ่ะอันนี้คือลีเอาไอ้สี่หมารูปเมื่อกี้เนี่ยมารวมละ รวมให้เห็นทีเดียวเลยนะคะ ใส่เพลงเข้าไปเอามาตัดต่ออันนี้ต้องไปทำที่แอปข้างนอก นะคะก็สั้นๆทีนี้ถ้าเราอยากให้มันยาวกว่านี้เนี่ยเราก็คือเอามาทำต่อได้นะคะเอามาใส่เอามาใส่รูปภาพนิ่งเพิ่มคือ คือเนื่องจากว่าไอ้ Meta เนี่ยมันก็คือพัฒนามาถึงขั้นที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะยังไม่ถึงขั้นที่เป็นวิดีโอสำเร็จรูปเป็นคลิปยาวๆหนึ่งนาทีหรือเก้าวินาทีสิบวินาทีอะไรแบบนั้นซึ่ง มันอาจจะต้องไปใช้ เอ ไอ ตัวอื่นซึ่งเขาทำได้นะคะแต่ว่าอันนี้ให้เห็นพัฒนาการว่าเออ Meta มีนะ Meta ที่สามารถคุณก็คุ้นเคยกับเขาว่าแล้วมันเล่นง่ายคือมันง่ายกว่าหรือว่ามันง่ายกับ เอ ไอ ตัวอื่นๆเพราะเราเขาอาจจะสร้างมาให้เรา คุ้นเคยแล้วเราใช้งานได้ง่ายแต่นี้ถ้าเราอยากทำคลิปอ่ะสมมติติ้งต่างอันนี้มันเป็นคลิปทำอ่าทำเล่นๆลีก็ใช้เป็นตัวหมาแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากทำที่มันเป็นอ่าสินค้าเป็นสกินเป็นธุรกิจก็ได้มันอยู่ที่ภาพที่เรา gen อยู่ที่คำสั่งที่เราไป gen น่ะ ว่าเราจะ gen เขาด้วยเรื่องอะไรเราจะ gen คำสั่งด้วยเอ่อ Well Spa ไอ โอ มีตัวเราถือเครื่องถือเครื่อง Well Spa บรรยายไปอ่ะเราก็สั่ง prompt ไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้ภาพสั้นๆมันอาจจะไม่พอเราก็ต้องมีรูปประกอบเสริมอะไรที่จะบ่งบอกความเป็นเวลสปาได้อีกเราก็ต้องไปเติมเอาเอาทั้งรูปทั้งคลิปมันมาเติมคลิปอันนั้นที่เราสร้างจาก เอ ไอ อ่ะได้อีกนะคะเติมให้มันเป็นสักหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเอ่อกว่าๆนิดหน่อยเราก็สามารถที่จะเอาคลิปนั้นเนี่ยไปโพสต์ใน โซเชียลมีเดียที่เป็นคลิปสั้นได้ประมาณห้าแพลตฟอร์มแล้วอะคลิปเดียวเนี่ยมันก็ลงได้ถึงห้าแพลตฟอร์มได้ห้าที่แล้วก็ประหยัดเวลานะคะแล้วก็มันก็จะเป็นการที่ว่ามัน tailor-made ตรงที่เป็นตัวเรากับ เอ ไอ แล้วก็รูปสินค้าที่ ไม่เหมือนของบริษัทไม่เหมือนของใครนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเอามาเรียนรู้และพัฒนาแต่ว่าก็เอามาทำดูเราสามารถเปลี่ยนสินค้าเป็นตัวอื่นอาจจะเป็นอาหารเสริมตัวที่เรากินจริงๆแล้วเราชอบตัวไหนก็ได้หมดได้ทั้งหมดเลยมีแพ็กเกจสินค้า insert หรือใส่รูปให้มันให้มันให้มันเนียนไปกับไม่ให้มันเนียนไปกับรูป เอ ไอ ที่เราเลือกมากับตัวเราอะไรแบบนี้ค่ะก็มันสามารถใช้เครื่องมือ เอ ไอ ตัวนี้เอามาพัฒนาแล้วก็เอาไปต่อที่ในแอปตัดต่ออีกนิดหน่อยใส่เพลงเข้าไปเพื่อความบันเทิงให้มันให้มันแบบเออน่าฟังแล้วแต่ชอบเลยจะใส่อะไรแบบแต่ถ้าเป็นในหมวดของธุรกิจเนี่ยจริงๆมันก็ทำได้นะเอ่อลีเคยทำอยู่อันนึงแต่ลีก็ไม่ยังไม่ได้เออเหมือนโพสต์ไปแล้วก็ก็ก็เอาไปโพสต์เฉยๆอย่างสมมติว่าเราทำตลาด เอ ไอ เอ้ยตลาด เอ ไอ อะไรตลาดอินเดีย อ่าเราก็อาจจะมีรูปบรรยากาศของประเทศอินเดียพูดของนักธุรกิจที่นั่นนักธุรกิจในไทยอะไรเงี้ยเป็นแบบ ขยายธุรกิจอยู่ที่ที่เราเจนคำสั่งเราอยากให้ คนเราอยากทำคลิปเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรเชื้อเชิญคนใช่ไหมเชื้อเชิญคนมาคุยกันอะไรประมาณเนี้ยก็สามารถที่จะเจนภาพขึ้นมาทำเป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะคะเป็นบรรยากาศของการนั่งคุยกันคุยเรื่องแล้วเราก็บรรยายไปอ่ะในคลิปอ่ะมันก็สามารถที่จะ insert เข้าไปได้อ่ะเป็นบรรยากาศที่ประเทศอินเดียนู่นนี่นั่นแล้วก็พูดถึงโอกาสธุรกิจใส่ภาพการเติบโตธุรกิจไปโอกาส จำนวนคนที่อินเดียโอกาสที่เขาเห็นคือเหมือนแปลงแปลงข้อความออกมาให้เป็นรูปอะไรแบบนี้แล้วเราก็เอามาร้อยเรียงต่อ นะคะโดยมีตัวเราด้วยเนาะมีตัวเราแล้วเราก็พูดคุย ทำเป็นเหมือนเชื้อเชิญคนเข้าสู่ธุรกิจด้วยการ ขยายตลาดไปที่ประเทศอินเดียนู่นนี่นั่นมันสามารถทำได้อยู่ที่เราอะครีเอทีฟมากน้อยแค่ไหนเราจะเราจะ gen เรื่องอะไรนะคะมันคือ เอ ไอ พวกนี้มันพร้อมรองรับเราหมดอะคือมันไม่ได้มาทำป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กงอกแงกงอกแงกแค่เป็นรูปหมาแล้วจบไม่ใช่ก็คือเราสามารถเอาประโยชน์พวกนี้มาใช้งานในธุรกิจได้ทั้งหมดเลยแล้วที่สำคัญมันก็เป็นฝีมือของเราเป็นงานครีเอทีฟที่เราสร้างสรรค์มันขึ้นมานะคะก็วันนี้เอาไอเดียพวกนี้มาให้ดูนะคะเอ่อน่าจะ อ่ะให้ดูอีกทีนึง เดี๋ยวเราก็จะจบกันไปแล้วนะคะ เสียดายลีในคำสั่งพร้อมลีไม่ได้ระบุว่าเป็นหมาหนุ่ม เพราะฉะนั้นงานของเรามันก็เลยกลายเป็นหมาแก่ เป็นหมาแก่ไปซะละนะคะ ก็ โอเคค่ะ วันนี้ก็คงได้ไอเดีย <coughs> ไอเดียกันนะคะ ในการใช้ เอ ไอ มาเอื้อประโยชน์ <coughs> กับงานในธุรกิจของเรานะคะ เพราะมันทำได้ทั้งหมดอะอยู่ที่ความครีเอทีฟของเราจะใส่อะไรลงไป แล้วก็เอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์แค่นั้นเองนะคะ ก็วันนี้ก็หมดเวลาของลีแล้วนะคะ ยี่สิบ นาที โอเคค่ะ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะ